บุฟเฟ่ต์ไม่จำกัดเวลานะฮะ เริ่มที่สามเจ็ดแปดครับมาเริ่มกันเลย
ว้าย วิบวับ
อือหือ
โอ้โห
จิ้มน้ำจิ้มลงไป อือหือหยดติ๋งๆลุยครับ
อือหือคนเกาหลีเขากินอย่างนี้ไหม แต่วิธีถูกต้องของเราคือแบบนี้นะฮะ
โคตรได้
คนเกาหลีงงไปหมด
วางบนข้าวอย่างนี้ แล้วก็มีไข่กุ้งมาให้ด้วยนะครับเราสั่งได้ จัดเลย
มาท็อปมา
นี่
นี
เขาไว้แบบนี้นะฮะ
่ เต็มที่เต็มกำลัง
อือหือลุยครับ อืม
ปุ๊ปะตลอดไป
กุ๊กกับกุ๊กกับ
อ่ะเรามาดูลายบุฟเฟ่เขากันนะคะ
โอ้กินให้ฉ่ำๆถูกต้องเอาห่อด้วยพันนี่พันผัก
ของโปรดเลย จุ้งก็มีนะ
ใช่
ให้ดูหมูต่างๆ
ใช่แบบบางๆก็มี นี่
อื
สาดสองเข้าหน้าโอ้โหดูไส้
ม นี่ก็มีเนื้ออย่างอื่นด้วยนะคะ
ไส้อย่างดี
อันนี้หมู
อื
ซุปใดๆก็ม
มี มันไม่จำกัดเวลามันแจ๋วมันนี่แหละแบบ
นั่งกินชิวๆ
ดูความจะสิงใช่ครับ โอ้โหลุยฮะ อืม ดีเลย
ดีไหมเนื้อได้ไหม
อร่อย กล่อง ได้ น้ำจิ้มแจ่ว อื
น้ำจิ้มแจ่วร้านนี้จะเป็นแบบมะขามเปียก
ม อืม
โอ้โหเยอะมาก
โดดติ๋งลุยครับ อย่างดีเลยอ่ะ
อุ้ยเห็นฉันด้วยอ่ะ
นั่นน่ะ
ไม่รู้เพราะว่าอะไร
จริง อยากหยิกเมียเลยอือ
โอ้โหเยิ้มสุด
หยดมากเลยครับ
นี่ความยืดฉ่ำ
นี่นะฮะ คอนชีส อื
ฉ่ำสั่งกี่ที่ก็ได
ม้
และไม่จำกัดเวลาก็คือเออนั่นสิร้อนไหม
มีสิทธิ์แหก
อือห
อืมื
อ อือหือโอ้โหเด้งนนค้างเด้งนนค้างโอ้โหเอาสาวชีสไปกันใหญ่เลย
โอ้ อืม
มาเอาสามชั้นลงนะคะ
อืม
สามชั้นชิ้นใหญ่ชิ้นโตนะ
อืม สามลงไป
สามแดดลงตรงกลางพอดี
เวลาจะกินคล่องสุดครับ อือหือ อือหือ มาอันนี้
ไส้อ่อนนะคะนี่
ลงไปในน้ำจิ้ม
ท่ามกลางแสงแดด
โอ้โหไส้อ่อนๆโคตรดีอะลุยครับ
อืม
อืม ชอบมาก
ตัดไปตามใจฝัน
อ้าวลงไปอย่างนี้ร้อยเกรียมๆโคตรอร่อยเลย
ทุกคนดู ยั่วๆแล้วนึ่ง
อื้อหื
ใช้ที่คีบกินไปเลยจ้ะ
อ ใช่ ลองวันนี้ลุยครับ อืม ครบเลย
เอาซะหน่อย
สามชั้นนะฮะ เวลากิน กับน้ำจิ้มนี่แบบโคตรได้เลย อือหือ หยดๆแบบนี้ พอผักลุยครับ อืมเอ้า นี่
โอ้โหชิ้นใหญ่ไหมทุกคนทีเดียวไหม
ลุยครับ
อือหือความเสาเนื้อนิดหน่อย
อืม ใบพายนุ่มมาก
เหรอเลิศเหรอ
เลิศเลย
ดูสิ เอาไปพายเลิศนะทุกคนถ้าเกิดใครตามเรามา
อืม
ไม่จำกัดเวลานะคะเริ่มที่สามเจ็ดแปด
แซ่บ แจ่วก็ดี
น้ำจิ้มมีให้เลือกตามใจฝันไปอีก
อ้าวเจอแจ่วไทยหน่อย อือหื
ทุกคนงงวันๆจะฝันกี่อย่าง
อลุยฮะ
ฝันไปหลายๆอย่างเนี่ยมันเสร็จไปทีละฝันนะ เบคอนพันเห็ดเห็ดพันเบคอน
ใช่ครับ มันก็เป็นเห็ด
เบคอนพันเห็ด
อือหือ เดี๋ยวก็พันเห็ดนะฮะเป็นริ้วๆแบบนี้
โอ้โห
ดูครับ
น่าจะฉ่ำ
อือหือ
อร่อยเลยไหม
อ่า
คุโรบุตะหมักซอสนะคะ
ใช่ครับเอาลงไปเลยไปผัดนี้ อือหือ ฟูฟ้าแล้วดูดิไส้เป็นดอกไม้เลยเรียงไว้
โอ้โหมีความเป็นศิลปะ
โอ้โห
ในการกินนะฮะ
อืม
ผัดเลยผัดเลย มาได้แล้วนะคะหมูหมักซอส
อือหื อจิ้มแจ่วไว้นะฮะ ลงไป มา
โอ
โอ้โหเยิ้มๆปูปลามา
้ โป๊ะปะมาก
อือหื
โอป้าเป็นคนพูดตามเมียนะคะ
อ ลุยครับ
อืมคืออะไร
สวยมาก
แล้วมีนี่ด้วยนี่แซลมอนดอง
อือหือ
สั่งไป unlimited
ใช่ฮะ
ช่ำ
แต่ก็ได้ น้ำจิ้มซีฟู้ดหน่อย
จิ้มเหรอ
จิ้มหน่อยซีฟู้ดเพื่อความชัวร์ อือหื
โอ
อ้ ลุยครับ
ม่วงส้มตัดกันดีมากเลิศเหรอ
อืม
อ่ะก็มีปูด้วยนะคะคุณ
โอ้เลิศมาก อืมเนี่ย
เดี๋ยวถ่ายให้ดู นี่
unlimited เหมือนกันนะฮะปู
อาจจะกินไปแสนขาก็ได้
ใช่ลุยครับ อือหือ
ดีงาม Mister Park Barbecue นะคะเราให้รายละเอียดไว้ที่แคปชั่นเลิศใช่ไหม
สุดยอดครับเด็ด
อืม